คือความสุดยอดมาก ทุกๆครั้งที่ ปลายปีหรือว่าต้นปีเนี่ย สิ่งที่ เราแต่ละคนต้องทบทวนก็คือทำความเข้าใจชีวิตของเราเพิ่มขึ้นอีกระดับเนาะเพราะว่าการจะมีชีวิตที่ดีกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมาจากความเข้าใจที่มากขึ้นการตระหนักรู้ที่เรารู้มากกว่าเดิมและการรู้เท่าทันทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา ชีวิตก็คือการเดินทาง เรานี่เดินทางกันมาปีหนึ่งก็เดินทาง12 เดือนนะอย่างผมนี่ เดินทางมา60 ปีคูณ12แล้วนะเท่ากับ720 เดือนนะ720 เดือนเดินทางมานานมากเลย ถ้าเราตัดตอนแค่ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเราก็เดินทางเพิ่มอีก12 เดือน การเดินทางของเราเนี่ย มันหมายถึงต้องเดินทางไปอย่างมีจุดหมายนะเราไม่ใช่เดินทางเล่นๆไม่ใช่วิ่งผ่านน้ำมันหรือเสียแรงเสียพลังไปเล่นๆมันเป็นการเดินทางที่มีจุดหมายปลายทางคำถามก็คือ จุดหมายปลายทางของปีที่แล้วที่เราตั้งไว้ เราเดินทาง12 เดือนแล้วมันเป็นยังไงบ้าง เดินไปเดินมามันมีเหมือนกับวนอยู่กับที่ไหม มีไหม เดินไปเดินมามันมีฉลับลงข้างทางไหม ถือว่า มันเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ถ้าชีวิตมันเดินทางเป็นเส้นตรงง่ายๆเนี่ยใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้แล้ว คนจนมันจะไม่มีในโลกนี้แล้ว ทุกคนจะรวยกันหมดเลย แต่เนื่องจากมันมีความพิเศษที่ว่าการเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดกลางทางและไปสู่จุดหมายเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่เดินเรื่อยๆและจะไปได้ มันต้องมีความตั้งใจเว้ย มันต้องมีวิชาด้วยนะเว้ย และมันต้องมีครูที่คอยบอกแนะนำเราตลอดทางนะเว้ย เพราะบางขณะเราก็จะสติเตลิดเปิดเปิงได้ เดินไปเดินมาเราอาจจะประมาทได้ เราอาจจะเปิดปลายทางและโดนหมัดน็อกนับ8นับ10ได้ ดังนั้นนี่คือความสวยงามที่เราอยู่ด้วยกัน ในสังคมซักเซมอ เป็นสังคมที่จะทำให้เรามีความเข้าใจชีวิตของเรามีความเข้าใจจุดหมายปลายทางมีความเข้าใจสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของเรามากขึ้นเมื่อเรามีความเข้าใจมากขึ้นเราก็จะสามารถเตรียมความพร้อมได้ดีขึ้นเมื่อเราเตรียมได้ดีขึ้นเราก็มีโอกาสเดินไปสู่จุดหมายได้ดีขึ้นดังนั้นในปีนี้เนี่ย เราเริ่มต้นละและถือว่ามีโอกาสคุยกันวันนี้ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะยกระดับพลังงานที่สูงขึ้นโดยพลังงานที่สูงขึ้นนั้นมันเริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อน วันนี้เราจะต้องรู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้สึกเคารพตัวเอง ว่าเรามีคุณค่าเทียบเท่ากับมนุษย์ทุกๆคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะเทียบกับเศรษฐีหรือใครเราก็มีคุณค่าที่มากพอเว้ย เรามีคุณค่าเรา อกผายลายพึงเชิดหน้าชูตาได้ ว่าเรามีประโยชน์กับมนุษย์ในโลกใบนี้ ไม่ว่าชาติตระกูลของเราจะเป็นใคร เราจะลำบากขนาดไหนมาก่อน แต่วันนี้เรามีความภูมิใจ ว่าเราเป็นคนมีของเว้ย เรามีของดีเว้ย บางคนดีถึงขั้นใหญ่ยาวแต่เราไม่จำเป็นต้องใหญ่ยาวตามเขา เรามีดีแบบฉบับ เมื่อเรามีความสามารถมีความตั้งใจมีจุดมุ่งหมาย และใช้ชีวิตแบบมีความหมายเราจะมีความเคารพนับถือตนเอง เราจะภูมิใจในตนเอง และความภูมิใจในตนเองมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีความกล้าหาญ เราไม่กลัว เราไม่กลัวลูกค้า เราไม่กลัวผู้มุ่งหวัง ทำไมเราไม่กลัว เพราะว่าเราไปช่วยเขา เราไปเสนอประโยชน์ให้เขา เราไม่ได้ไปรบกวนเขา ขอเพียงให้เรามีความรู้มีของที่ดีพอ และมีนิสัยที่ดีพอ มีการดูแลที่ดีพอแล้วออกไปอย่างต่อเนื่อง เรามีชีวิตอยู่ ผมมั่นใจว่าพวกเราไม่เรามีชีวิตอยู่ ผมมั่นใจว่าพวกเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ในการทำสิ่งที่เกี่ยวกับซัตมอเพื่อ หวังผลประโยชน์ของตัวเราอย่างเดียว เราอยู่เพื่อ สร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเรา ไม่เพียงตัวเราเรายังสร้างชีวิตที่ดีให้กับคนอื่นด้วย คนอื่นในที่นี้คือใคร ทีมงานของเราคือใครอีกคือลูกค้าของเราเราสร้างชีวิตที่ดีให้กับเขาแล้วเราก็ยังช่วยกันสร้างชีวิตที่ดีให้กับสังคมด้วย เราสร้างชุมชนที่ยอดเยี่ยม เราทำให้พี่น้องสปป.ลาวมีชีวิตที่ดีขึ้นจำนวนมาก หลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอ เราทำให้พี่น้องเมียนมามีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้าน เราทำให้พี่น้องคนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้าน เราทำให้ชีวิตพี่น้องกัมพูชามีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้าน นี่คือความยิ่งใหญ่ผลกระทบระดับที่3ระดับที่1คือตัวเราระดับที่2คือผู้อื่นที่เกี่ยวข้องกับเราระดับที่3คือสังคมที่เรามีชีวิตอยู่เว้ย ภาคภูมิใจหรือยัง ต่อไปนี้รู้ไหมว่าเราเป็นคนที่โคตรมีคุณค่าเลย เราเป็นคนที่โคตรมีคุณค่าเลยภูมิใจในสิ่งนี้ได้ไหม ภูมิใจในความเป็น Success More ของเราได้ไหม พอใครถามเราน้องทำอะไรที่ไหนตอบเขาว่า Success More เว้ย ได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะน้องทำอะไรที่ไหน ภูมิใจ เยี่ยมมาก ถ้าเราไม่ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ จะไม่มีใครภูมิใจให้กับเราด้วย จะไม่มีใครตอบรับเราในสิ่งที่เราเสนอ ถ้าเราเสนอแบบอายๆแบบ กลัวๆจะไม่มีใครตอบรับเรา แต่ถ้าเสนอแบบมั่นใจ อัตราตอบรับจะเพิ่มขึ้น10 เท่าตัว เป็นสิ่งนี้ได้ไหม ปีต่อปีมันผ่านเร็วมากปีนี้เอาจริงได้ไหม มุ่งมั่นได้ไหม ใส่ความรักเข้าไปได้ไหม รักในตัวเองรักในความสำเร็จรักในทีมงานรักในสินค้ารักใน Success More รักในระบบรัก upline รักทีมงานทุกคนของเราได้ไหม ใส่พลังความรักเข้าไปเพราะว่า ทุกการเชื่อมโยงกับผู้คน เราไม่สามารถเชื่อมโยงได้ด้วยหน้าที่อย่างเดียว ด้วยมันสัมผัสความรู้สึกไม่ได้ แต่หน้าที่บวกกับอารมณ์ความรักมันจะได้หัวใจคน เมื่อเราได้หัวใจคนเท่ากับเราได้ความสำเร็จที่ยั่งยืน ดังนั้นต่อไปนี้ขอให้รับรู้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่เราละเอียดอ่อนกับชีวิต อย่าเล่นเล่นอย่าเสียเวลาอย่าเรื่อยๆเปื่อยๆละเอียดอ่อนกับชีวิตได้ไหม ทุกสิ่งที่เรียนรู้อัปเดตตัวเราให้พร้อมได้ไหม เมื่อพร้อมแล้ว ผมก็จะส่งพลังให้พวกเรานะครับว่าปีใหม่นี้สิ่งที่เป็นของขวัญที่ผมส่งให้ในคืนนี้ มันเป็นความคิดมันเป็นแนวคิดแต่พวกเราต้องทำให้ของขวัญที่ผมอวยพรนี้เนี่ยอยู่กับพวกเราตลอดนะของขวัญชิ้นที่หนึ่งก็คือ ให้พวกเรามีความรู้สึกยอดเยี่ยมกับตัวเองให้ได้ทุกๆชั่วโมงเลยได้ไหม ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรปีนี้มีแต่คำทำนายว่ามันยากกว่าปีที่แล้ว เรายอมรับมันว่ายากแต่ว่าเราจะเดินต่อเว้ย ด้วยความรู้สึกดีได้ไหม มีความรู้สึกดีตลอดเวลา เวลาเจออุปสรรคปัญหาขอให้รู้สึกแย่เพียงแค่10 วินาทีแล้วกลับมาดีอีกได้ไหม นี่คือของขวัญที่เราต้องรักษาไว้เพราะว่า ความสำเร็จมันมาคู่กับความรู้สึกดี เมื่อเราได้ความสำเร็จเราจะรู้สึกดี แต่ตอนที่เรายังไม่สำเร็จเราต้องรู้สึกดีเพื่อไปสู่ความสำเร็จ มันเป็นของคู่กัน ความสำเร็จกับความรู้สึกดีเป็นของคู่กัน วันนี้ยังไม่สำเร็จ ถ้าเรารู้สึกแย่จะได้ความสำเร็จไหม เพราะว่ารู้สึกแย่คู่กับอะไร คู่กับความล้มเหลว ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแย่เราจะไม่มีวันคว้าความสำเร็จดังนั้นนับ1 ถึง 3บอกตัวเองว่ากูรู้สึกดีเว้ยแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าไปเลย1 2 3ต่อไปนี้ต้องใช้วิชานี้นะรู้สึกดีรู้สึกดี มันจะปฏิเสธยังไงกูไม่รู้กูรู้สึกดี กูเหมือนซาดิสนิดๆกูรู้สึกดีแล้วเราก็จะนำพาชีวิตไปสู่จับคู่กับความสำเร็จได้นะนี่คือรู้สึกดีนะครับสองก็คือ รู้สึกดีคู่กับของขวัญคือพลังงานสูงด้วยนะรู้สึกดีพลังงานสูง มุ่งมั่น ทำงานสร้างผลงานสร้างผลงานด้วยพลังที่สูงแล้วก็ ของขวัญชิ้นที่สามของขวัญชิ้นที่สามนั่นก็คือ การเรียนรู้เราจำเป็นต้องเรียนรู้นะเรียนรู้ปรับปรุงเพื่อเติบโต เรียนรู้คู่กับการปรับปรุงคู่กับการเติบโต ถ้าไม่มีการเรียนรู้เท่ากับย่ำอยู่กับที่เท่ากับถดถอยเท่ากับ ล้มเหลว ทุกอย่างมันเป็นคู่เป็นชุดของมันเสมอเราไม่สามารถเอาแต่ความสำเร็จแต่ไม่ ดูแลต้นเหตุของมันได้ดังนั้นต่อไปนี้ก็คืออะไร เรียนรู้ปรับปรุงเพื่อเติบโต ของขวัญชิ้นต่อไปก็คือ รักษามาตรฐานของตัวเราไว้ รักษามาตรฐานเราต้องเป็นคนมีมาตรฐาน อย่าเป็นคนยังไงก็ได้อะไรก็ได้ ผลงานอะไรกูรับได้หมดไม่ได้เราต้องมีมาตรฐาน คุยลูกค้าต้องคุยมีมาตรฐานความรู้มีมาตรฐานตำแหน่งมีมาตรฐานดูแลทีมงานมี เมื่อเรามีความสามารถมีความตั้งใจมีจุดมุ่งหมาย และใช้ชีวิตแบบมีความหมายเราจะมีความเคารพนับถือตนเองเราจะภูมิใจในตนเอง และความภูมิใจในตนเองมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีความกล้าหาญ เราไม่กลัว เราไม่กลัวลูกค้าเราไม่กลัวผู้มุ่งหวัง ทำไมเราไม่กลัว เพราะว่าเราไปช่วยเขา เราไปเสนอประโยชน์ให้เขา เราไม่ได้ไปรบกวนเขา ขอเพียงให้เรามีความรู้มีของที่ดีพอ และมีนิสัยที่ดีพอ มีการดูแลที่ดีพอแล้วออกไปอย่างต่อเนื่อง เรามีชีวิตอยู่ ผมมั่นใจว่าพวกเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ในการทำสิ่งที่เกี่ยวกับ Successmore เพื่อ หวังผลประโยชน์ของตัวเราอย่างเดียว เราอยู่เพื่อ สร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเรา ไม่เพียงตัวเราเรายังสร้างชีวิตที่ดีให้กับคนอื่นด้วย คนอื่นในที่นี้คือใคร ทีมงานของเราคือใครอีกคือลูกค้าของเราเราสร้างชีวิตที่ดีให้กับเขาแล้วเราก็ยังช่วยกันสร้างชีวิตที่ดีให้กับสังคมด้วย เราสร้างชุมชนที่ยอดเยี่ยม เราทำให้พี่น้องสปป.ลาวมีชีวิตที่ดีขึ้นจำนวนมาก หลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอ เราทำให้พี่น้องเมียนมามีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้าน เราทำให้พี่น้องคนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้าน เราทำให้ชีวิตพี่น้องกัมพูชามีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้าน นี่คือความยิ่งใหญ่ผลกระทบระดับที่3ระดับที่1คือตัวเราระดับที่2คือผู้อื่นที่เกี่ยวข้องกับเราระดับที่3คือสังคมที่เรามีชีวิตอยู่เว้ย ภาคภูมิใจหรือยัง ต่อไปนี้รู้ไหมว่าเราเป็นคนที่โคตรมีคุณค่าเลย เราเป็นคนที่โคตรมีคุณค่าเลยภูมิใจในสิ่งนี้ได้ไหม ภูมิใจในความเป็น Successmore ของเราได้ไหม พอใครถามเราน้องทำอะไรที่ไหนตอบเขาว่า Successmore เว้ย ได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะน้องทำอะไรที่ไหน ภูมิใจ เยี่ยมมาก ถ้าเราไม่ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ จะไม่มีใครภูมิใจให้กับเราด้วย จะไม่มีใครตอบรับเราในสิ่งที่เราเสนอ ถ้าเราเสนอแบบอายๆแบบกลัวๆจะไม่มีใครตอบรับเรา แต่ถ้าเสนอแบบมั่นใจ อัตราตอบรับจะเพิ่มขึ้น10 เท่าตัว เป็นสิ่งนี้ได้ไหม ปีต่อปีมันผ่านเร็วมากปีนี้เอาจริงได้ไหม มุ่งมั่นได้ไหม ใส่ความรักเข้าไปได้ไหม รักในตัวเองรักในความสำเร็จรักในทีมงานรักในสินค้ารักใน Successmore รักในระบบรัก upline รักทีมงานทุกคนของเราได้ไหม ใส่พลังความรักเข้าไปเพราะว่า ทุกการเชื่อมโยงกับผู้คน เราไม่สามารถเชื่อมโยงได้ด้วยหน้าที่อย่างเดียว ด้วยสุดท้ายก็คือ มีความรับผิดชอบด้วย เราต้องมีของขวัญแห่งความรับผิดชอบเมื่อเรามีความรับผิดชอบเราจะรู้ว่า เราคือต้นเหตุที่ทำร่วมกับคนอื่นในทีม เพื่อสร้างความสำเร็จร่วมกับความเป็นองค์กรความเป็นบริษัท เราต่างคนต่างก็จะส่งมอบแลกเปลี่ยนของขวัญ เหมือนที่เราเตรียมของขวัญมาหยิบกัน เหมือนแลกเปลี่ยนกันไปมาสุดท้าย เราจะมีชีวิตหมุนวนสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เข้าใจสิ่งนี้ไหมครับ เราทุกคนสามารถเป็นเจ้าของชีวิตที่ดีขึ้นได้หมดทุกคน เราเกิดมาเป็นคนทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน ขอเพียงหัวใจเราเรียกร้อง ร่างกายลงมือทำมุ่งมั่นต่อเนื่อง ความยิ่งใหญ่เป็นของพวกเราทุกคนได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ